นี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้พี่กับพี่โมเนี่ยทะเลาะกันแทบตุยพี่เนี่ยต้องออกจากบ้านช่วงนี้ก็คือต้องห่างๆกันก่อนครับอะไรอะไรมันจะดีขึ้นพี่ก็เลยตัดสินใจออกไปทำตามความฝันสัญญาไว้กับพี่โมว่าต้องไปให้ได้นั่นก็คือดิสนีย์แลนด์นั่นเองเขาก็ได้ยกทัพดิสนีย์แลนด์ขนาดย่อมจัดเอาไว้ที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วครับถ้าอยากเห็นพี่ไปดิสนีย์แลนด์ของจริงช่วยหน่อยเชยง้อพี่โมหน่อยทุกคนเม้นต์มาหน่อยว่าจะง้อพี่โมยังไงดีพี่โมคงจะชอบอะไรแบบนี้มากแน่นอนเลยยิ่งเรื่องซูโทเปียนี่นะคือแฟนคลับอันดับหนึ่งเลยทุกคนเชื่ออะไรไหมครับพี่เห็นอะไรแปลกๆมันจะมีผู้หญิงคนหนึ่งไว้คุ้นๆเลยคล้ายๆพี่โมมาก
จน ช่วง เพื่อ ที่ นั่น ครับ มา แต่ มา คอม พี่ แล้ว แต่ แปลก ก็เจอจริงๆครับ
แล้วสุดท้ายก็มีไอเดียง้อพี่โมแบบเจ๋งๆครับทุกคนพี่ไปเจอบูธนี่มาครับมอสเขากำลัง
คือ เอ
collab กับซูโทเปียอยู่พอดีเลยนี่แหละชนะใจพี่โมแน่นอนลี่รสหมี่ผลไม้หนับเคี้ยวอร่อยแน่นอนบอกว่าอร่อยนะเชื่อดูดิเนี่ยไปยืนกินของฟรีเฉยยังไม่หมดนะครับยังมีกล่องจุ่มให้เราได้เล่นก็เหมาเลยยกบล็อกไปให้หมดเลยไปง้อพี่โมดีกว่าตอนแรกนี่คือเล่นตัวนะแต่หลังๆเนี่ยแพ้ความน่ารักของน้องๆซูโทเปียทางบูธเขายังมีให้ทำพวงกุญแจอีกด้วยนะมีอะไรให้เล่นเยอะมากใครไปนี่ต้องไปแวะนะ
อัน เยล นึม ที่ ก็ละ ยัง พี่อีก เอาไป ตอน ของ และ คือ
อ่าจะเอาตัวนี้
อ่ายอมให้ละกันใจแฟนหนึ่งวันละกันสักพักพวงกุญแจก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเป็นไงน่ารักจากนี้ก็ขอชดเชยเวลาที่เสียไปก่อนหน้านี่ครับพี่โมเนี่ยไปเดินช้อปปิ้งไปซื้อของที่อยากได้กันมีของขายน่ารักเยอะมากเดินทั้งวันก็ยังเดินไม่หมดเขายกทัพดิสนีย์มาไว้ที่เซ็นทรัลเวิลด์หมดแล้วแสงสีบรรยากงบรรยากาศฮีมงหิมะนี่คือจัดใครที่กำลังหาสถานที่พาแฟนไปเดทบอกเลยครับว่าอย่าพลาดที่นี่แน่นอน
กัน ครับ ครับ ไหม ครับ คือ ให้ คือ แสง เต็ม นะ